คลิปนี้จะมารีวิวลูกกลิ้งเก็บขนนะครับ ตัวนี้จะมีกาวนะครับผม เดี๋ยวจะกลิ้งให้ดูนะครับผม กลิ้งบนไปบนพรมได้เลยนะครับ นี่นะครับ กลิ้งไปแค่ครั้งเดียวนะครับ เส้นผมนะ แล้วก็พวกฝุ่นนะครับ พวกขนสัตว์นะ ก็ติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม กลิ้งไปเรื่อยๆเลยนะครับ กลิ้งไปแบบนี้เลยนะ ง่าย ๆนะครับ ด้ามตัวนี้เราสามารถต่อได้นะ อันนี้แบบด้ามยาวนะครับ เราสามารถถอดออกได้นะครับผม เราสามารถทำเป็นด้ามสั้นได้นะครับผม แล้วก็กลิ้งเก็บฝุ่นเก็บขนได้เลยนะครับผม ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะ ขนน่าจะเยอะนะครับ และบ้านของใครที่เป็นพรมนะครับ แบบเนี้ย จะใช้ลูกกลิ้งแบบนี้ดีเลยนะครับ จะช่วยในการทำความสะอาดได้ดีเลยนะ พวกเส้นผมขนสัตว์นะครับ หรือว่าพวกฝุ่นเนี่ยก็จะติดขึ้นมานะครับ แป๊บเดียวนะครับ ติดขึ้นมาเต็มแบบนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการทำความสะอาดนะครับ ก็ให้เรามาฉีกตรงนี้นะครับ ตรงมุมนะ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ฉีกได้ทั้งหมด 60 ครั้งเลยนะครับผม แล้วเราก็กลิ้งต่อได้เลยนะครับ เกือบลืมบอกไปนะครับ รุ่นนี้เขามีที่เก็บให้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะตั้งอยู่แบบนี้เลยนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ